โครงการด้านความปลอดภัยทางถนนในระดับจังหวัดนครราชสีมา โดยกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก โดยกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน ได้จัดสรรเงินกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนสำหรับดำเนินโครงการด้านความปลอดภัยทางถนนในระดับจังหวัด โดยมีวัตถุประสงค์ในการส่งเสริมสนับสนุนการป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ และลดอัตราการเสียชีวิต สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ กลยุทธ์ เป้าหมายหลัก กรอบทิศทาง และตัวชี้วัดของกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน และการมุ่งเน้นวางรากฐาน และสร้างความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน เพื่อบูรณาการขับเคลื่อนความปลอดภัยให้เชื่อมโยงกับศูนย์อำนวยความปลอดภัยทางถนนของจังหวัด โดยเฉพาะการลดอุบัติเหตุจากรถจักรยานยนต์ ในปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ได้รับอนุมัติจัดสรรเงินกองทุนจำนวน 4,300,000 บาท โดยมีผู้ขอรับจัดสรรเงินเพื่อดำเนินโครงการจำนวน 4 โครงการ รวมเป็นเงิน 961,710 บาท โดยมีรายละเอียดโครงการดังนี้ 1. โครงการก้าวแรกสู่ความปลอดภัยทางถนน First Step 2. โครงการขนส่งโคราชเข้าถึงชุมชน ส่งเสริมการขับขี่รถจักรยานยนต์อย่างปลอดภัย 3. โครงการรถจักรยานยนต์ปลอดภัย ใส่ใจกฎจราจร จังหวัดนครราชสีมา ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 4. โครงการแสงสะท้อนรถเกษตรกรรม สร้างความปลอดภัยผู้ใช้รถใช้ถนน ในปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 โครงการที่ได้รับอนุมัติจัดสรรเงินกองทุนจำนวน 4,700,000 บาท โดยมีผู้ขอรับจัดสรรเงินเพื่อดำเนินโครงการจำนวน 15 หน่วยงาน 18 โครงการ รวมเป็นเงิน 3,934,170 บาท ดังนี้ 1. โครงการขับขี่ปลอดภัย เสริมสร้างวินัยจราจร และป้องกันอุบัติภัยในโรงเรียน 2. รักในหลวงห่วงใยลูกหลาน ร่วมกันสร้างผู้นำจิตอาสาด้านความปลอดภัยอย่างยั่งยืน และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ กิจกรรมขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านความปลอดภัยทางถนนอย่างยั่งยืน 3. เสริมสร้างทักษะคิดการเอาชีวิตรอดจากภัยบนถนน วัคซีนจราจร 4. ขับขี่ปลอดภัยสร้างวินัยจราจร 5. ขับขี่รถจักรยานยนต์ปลอดภัยใส่ใจกฎจราจร ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 6. โครงการมะขามเฒ่าปลอดภัยรู้จักใช้รถใช้ถนน 7. โครงการแสงสะท้อนรถเกษตรกรรม สร้างความปลอดภัยผู้ใช้รถใช้ถนน 8. โครงการโรงเรียนวัยใสขับขี่ปลอดภัยรู้วินัยจราจร ปี 2568 9. ขับขี่รถจักรยานยนต์ปลอดภัย ใส่ใจวินัยจราจร เทศบาลตำบลวังหิน ประจำปีงบประมาณ 2568 10. โครงการสร้างจิตสำนึกรักความปลอดภัย สอนน้องใช้รถใช้ถนน 11. ขับขี่รถจักรยานยนต์ปลอดภัยไร้อุบัติเหตุ 12. เยาวชนตำบลบ้านใหม่ ขับขี่รถจักรยานยนต์ปลอดภัยไร้อุบัติเหตุ 13. เยาวชนใส่ใจขับขี่ปลอดภัยบนท้องถนน 14. ส่งเสริมพัฒนาทักษะชีวิต เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน การขับขี่รถจักรยานยนต์อย่างปลอดภัย 15. เยาวชนขับขี่ดีมีวินัย สร้างสังคมปลอดภัย 16. โครงการเสริมสร้างจิตสำนึกความปลอดภัยในวัยเด็ก 17 โครงการกิจกรรมขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านความปลอดภัยทางถนนอย่างยั่งยืน 18 โครงการขนส่งเคลื่อนที่ สร้างนักขับขี่ปลอดภัยทางถนน จังหวัดนครราชสีมา